สวยนะคุณตา
ใครใครสนใจ ทักมาเลย
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ว้า อะไรวะ ลืมแล้ว ไอ
พ่อพันธุ์น่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
อ๋อ <laughs> แต่ว่าเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
ปล่อยให้มันเดินเลย
อาตาปล่อยได้เลยครับ โอ้
เดินนี่เดินจะรู้
อืม อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับวัวตัวนี้นี่
ไม่ได้ให้กินอะไรหรอกกินแต่
โอ้ตัวที่สองอยู่ฝั่งนู้นครับ
เออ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 มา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  มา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 
นั่น
มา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 เร็ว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 
อ๋อคุณตาเคาะอย่างนี้เลยเหรอ
เร็ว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 
มาแล้วครับผู้ชมครับ
เร็ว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 
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือล่อได้ง่ายเลยคุณตา
เร็ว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 
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่บ้านทับกระบือใหม่ คือเขาเรียกว่าป่าตะนวลตรงนี้บ้านป่าตะนวล
ตำบล
ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
พิทักษ์สวยกระโทกครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
มีเยอะนู่นสวนนู่นก็มี
เดี๋ยวไปหนึ่งตาไปหนึ่ง
นั่นแหละ
อันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียไอ้อะไรนะไอ้พันโปรเขาน่ะมาจากไอ้ อะไรนะ
เนเปียปากช่อง
ที่นั่นแหละปากช่อง เอามาจากเพาะพันธุ์มาจากนั่นเลย
ครับผม
นั่นแหละ
ข้อดีของหญ้าเนเปียพันธุ์นี้คืออะไรครับคุณตา
เขาเขาเรียกพันธุ์เปราะ
พันธุ์เปราะ
เออ
คือ
ล้มไปเพาะเพาะ
มันกรอบ
มันกรอบ
อ๋อ
พันธุ์เปราะ
มันเปราะจริงๆใช่ไหม
เปราะจริงๆ
อ่าคุณตาหักให้ดูหน่อยสิมีตัวไหนไหมที่โมโหมันที่ดังเปราะเนี่ย
แต่นี่มัน
ยังไม่แก่
ยังไม่นั่นนะเนาะ
อ๋อต้องแก่หน่อย
นี่นี่นี่อันนั้น
อ๋อ
เปราะมากเลยเนี่ย
ครับผม กรอบใช่ไหมเนี่ย
กรอบ
ดีกว่าเนเปียตัวอื่นนะผมว่าเนาะ
ถ้าเนเปียนั่นมันไม่กรอบเหมือนไอ้ตัวนี้
ครับผม
ไอ้นี่มันจับหักเพราะเพราะเพราะ มันไม่เหมือนไอ้ตัวนั่นโอ้ยตัวนั่นมันเหนียว
ครับผม
ไอ้อย่างอื่นนี่
ไอ้นี่วัวกินดี
กินไอ้ไหนก็กินดีแต่มันไอ้นี่มันพันเปราะนะ
เขาเรียกว่าพันเปราะเนาะ
พันเปราะ
การจัดการง่าย
การจัดการง่าย
ครับผม
นั่นแหละ
อันนี้คือคอกวัวอะไรของคุณตานี่
ไอ้คอกวัวขุนขายหมดแล้วนี่
วัวขุน
ขุนขายหมดแล้ว
ได้กำไรไหม อ่ะขอความจริงเลย
ความจริงเลยนะ เลยไม่ต้องไม่ได้ไปขายที่อื่นพวกไอ้ที่เขาเดินซื้อมา เราพอใจขายเราก็ขายเลย ได้สองหมื่นกว่าเราขายช่วงนี้วัวมัน
ราคาลง
ราคาลง ลงมากเลยสุด
ๆคุณตาลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ได้ลงทุนเท่าไหร่หรอกก็ให้กินเนเปียกับไอ้รำนี่แหละ
ร อืม
กินแล้วไอ้กากน้ำตาลใส่น้ำแล้วใส่รำจานหนึ่ง
ครับผม
แค่นั้นแหละและเกลือกำหนึ่ง
ทำไมต้องใส่เกลือครับ
โอ้ให้มันเค็มๆได้กินน้ำดี
เอาจริงบ่
จริงและมันซดน้ำโอ้ สดสดหมดเลยนะ
ใช้คำว่าซดเลยนะอ๋อ
โอ้สดนี่ เราดูให้ได้ดูก็ได้นี่ไอตัวนี้เนี่ยสด
ครับผม คือถ้าคือถ้าวัวได้กินเกลือผสมด้วยเนี่ยจะกินน้ำดีอ๋อ
นั่นแหละ มัน รำรำมันนั่นอ่ะ
ครับผม
เรา กุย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 รำให้มันนั่นกับน้ำถังหนึ่งแค่นี้เนาะ
ครับผม
ใส่น้ำสองถังไอ้เล็กนั่นอ่ะ เต็มบึบแล้วก็ใส่รำแค่จานเดียวอ่ะ
อืม
ในกากน้ำตาล
ครับผม
ข้นนิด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 หน่อยก็ ใส่เกลือกำหนึ่งก็
ให้กินเลย
โอ้ สดน้ำก็หมด
ครับผม
เกลี้ยง อืม
สองคอกนี่คือวัวขุน
บัวขุนแต่ขายหมดแล้ว
กำไรไหม
ก็ได้บ้างแหละ
ได้บ้าง
นั่นแหละ
แต่อาจจะไม่เท่าไหร่เนาะ
ยังไม่เท่าไหร่แต่
ครับผม
ถ้า ถ้ามันขึ้นนะตัว วัวมันขึ้นนะเนาะมันก็ได้ตัวละสามเกือบสี่หมื่นอ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ตัวหนึ่งก็ได้สามหมื่นตัวหนึ่งก็ได้สองหมื่น วัวมันสี่ตัวมันได้เท่าไหร่แปดหมื่นกว่า
ครับผมก็เลยตัดสินใจขาย
ตัดสินใจขายก็
อ้อมกันช็อตใหญ่มากเลยนะ
นั่นแหละทุกนู่นถึงนู่น แล้วก็ปล่อยไม่ต้องดูมัน
สบายไหม
สบายไม่ต้องดู แล้วมันก็มากินน้ำที่บ้าน
อ่า แล้วมันก็เดินกินของมันเอง
<laughs> มันเดินกินของมันเอง
แล้วเข้าคอกเหรอครับ
เข้าคอกมันก็เราก็มาออกเอากันช็อตออกมันเข้าคอกเองมัน
เป็นเวลา
เป็นเวลาถ้าถ้ามันไม่มาแล้วก็ตีไอ้กะละมังก๊อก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 มันวิ่งมาเลย
อ๋อ ขนาดนั้นเลยโอ
<laughs> ขนาดนั้นดีมาก
้
นั่นน่ะทำใส่กันช็อตเลยนั่นน่ะห้ามกิน
ครับผม แสดงว่าตอนนี้คุณตาเลี้ยงวัวง่ายแล้ว
ง่ายแล้วแต่ก่อนรู้ยาก เนาะปล่อยทุ่งไปผูกนู่นแถวแถวนู่นนาเกือบห้วยเนาะ
ครับผม
ไปผูกก่อนนะไอ้วัวเขาปล่อยเขาก็ไปชนขาด
อืม
โอ้เบื่ออย่างนั้น
ตอนนี้เนี่ยผมว่าเจอเส้นทางละ
เจอเจอแล้ว
ปีหน้าก็จะทำงี้เหมือนเดิม
ปีหน้าก็อย่างนี้แหละมัน
แล้วแล้วถ้าเราไม่ทำนาล่ะ
ไอ้ไม่ทำนาก็ทำตรงนั้นแล้วก็ ปล่อยจากโคกไปมันเราก็ใส่กันช็อตสองสาม
อ๋อ
สองไร่ตรงนั้นน่ะ
เหลือพื้นที่ไว้ให้วัวได้กินหญ้าอยู่อ๋อตั้งแต่ทำแบบนี้มานี่เลี้ยงวัวง่ายขึ้น
นั่นแหละ โอ้เพิ่งปีที่แล้วนี่แหละ
สบายขึ้น
สบายขึ้นหน่อย แต่เราก็ต้องไอ้ข้าวเราก็ต้องตัดเลยเนาะ
ครับผมแต่
นั่นตัดให้มันกิน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ตัดก็ไม่เป็นไร
บ้าง ไม่เป็นไร
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เริ่มเจอเส้นทางแล้ว
นั่นแหละ เริ่มเจนสางแล้วสบายแล้ว
เลี้ยงง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ครับผม คุณตาครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำกันช็อตเนาะคุณตาคิดว่าเลี้ยงวัวสิบตัวคุณตาเลี้ยงไหวไหม
ฮะ นั่น แต่ก็เราก็ต้องเดินไป
อ่า
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเนาะทุกวันนี้มันก็เหนื่อยเนาะเหมือนกันแหละ
ครับผม ครับผม แต่พอทำแบบนี้ปุ๊บ
พอทำแบบนี้เราไม่ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องนี่มันมาแล้วนี่
อ๋อ
มาถึงโคกแล้วเนี่ย
ครับผมใกล้จะเข้าคอกแล้วเนาะ
ใกล้จะเข้าโคกแล้ว
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้ว
ประหยัดเวลาขึ้นเนาะ
นั่นนะ โอ้สบายแล้วตรงนี้
ครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณตาแล้วกันเนาะ
นั่นแหละ
มีวัวกี่ตัวครับนี่
เฮ้ยที่นี่มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
เนี่ยพ่อพันธุ์
เลี้ยงพ่อพันธุ์
นี่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ลูกของอะไรครับคุณตา
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง วัวพ่อพันธุ์
ทำพ่อพันธุ์อยู่
อ๋อคุณตาตั้งใจที่จะทำพ่อพันธุ์เนาะ
จะขายถ้าใครซื้อก็จะขาย
ครับผม อ๋อถ้าใครซื้อก็จะขาย
นั่นแหละ
ก็คือเอาประมาณว่าเราสมผสมพันธุ์วัวแล้วได้วัวสวยๆมา
มันได้หมดแล้ว
ครับผมเราก็
ทองหมดแล้ว
นั่นแหละคือเราก็เลยอยากจะขายวัวตัวนี้เป็นวัวพ่อพันธุ์เนาะ
วัววัวสองปี
วัวสองปี
นะ
ตั้งใจจะขายเป็นวัวพ่อพันธุ์
นั่นแหละใครถ้าอยากได้พ่อพันธุ์ก็มาซื้อ
คุณตาขายเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ต่อได้
อ่ะเอาออกข้างนอกได้ไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวไปหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวคุณตาจะ โชว์แล้วกันเนาะลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ไป เอฟ สามหนึ่ง
วัวกี่ปีคุณตา
สองปี
สองปี ต้องมัดเชือกไหมครับนี่ระวังนะระวังนะมันจะออกมาก่อน
อืมมันไม่ชนหรอก
เชื่องใช่ไหมครับ
เชื่อง
อืม
ถ้าชน
ทำไมถึงอยากขายคุณตา
โอ้มันขี้เกียจไอ้จูงไป ไปทับนะไม่มีรถ
อ๋อ
ไม่ออกไม่ออก ออกไปทำไม เดี๋ยวก่อน
สวยเลยนะคุณตาเนาะ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวช่วยแกะไม้ก่อนวัวมันคึกคักแน่นอนถ้ามันจะได้ออกเนี่ย
มันอยากได้ออกมันไม่อยาก มันอยู่อ๋อ
อืม แป๊บหนึ่ง
นี่ยังไม่ได้ล้างเลยวันนี้
ครับผม อู้สวยนะคุณตา
ใครใครสนใจ ทักมาเลย
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ว้า อะไรวะ ลืมแล้ว ไอ
พ่อพันธุ์น่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
อ๋อ <laughs> แต่ว่าเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
ปล่อยให้มันเดินเลย
อาตาปล่อยได้เลยครับ โอ้
เดินนี่เดินจะรู้
อืม อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับวัวตัวนี้นี่
ไม่ได้ให้กินอะไรหรอกกินแต่ หญ้ากับ เนเปียนี่แหละ
หญ้าเนเปีย
กับไอ้รำนะรำไอ้
ครับ
ไอ้โรงสีเล็กนะ
ครับผมตัวนี้เคยทับอะไรบ้างยังคุณตา
ทับมาแล้ว
ได้กี่ครั้งแล้วครับนี่
ได้สิบแม่แล้ว
สิบแม่แล้ว
นั่นแหละ
คุณตารับทับเท่าไหร่
ถ้าห้าร้อยเอง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเอง
แต่ว่าคุณตาไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ไม่มีรถเนาะ
ไม่มีรถ
เอาให้คนที่พร้อมที่จะเอาไป
พร้อมที่จะนั่นเลย
ไปทำพ่อพันธุ์เนาะ
ทำพ่อพันธุ์
ครับผมคุณตาปล่อยราคาสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าต่อได้
ครับผมเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณตาแล้วกันนะผู้ชมครับจากบรามันมาเป็นชาโลเล่
แล้วทับ ไอ้เล่มาทับไอ้มั่นมันเป็นเล่มั่นมันก็ใหญ่
อืม
มันเลี้ยงง่าย มันกินง่ายเหมือนกัน
ครับผม
แต่มัน ตระกูลเล่แล้วมันอะไรก็มันก็กิน
ครับผม
ถ้ารามันนะมันไม่ค่อยนี่หรอกมันกินเหมือนกันแต่มันเดินแป๊ดแป๊ด
อ๋อ สายเดินแต่ถ้าเป็นเล่มั่นหรือชาโลเล่
ใช่เดิน นั่นแหละ เร นะชาเลเล่กินง่ายอยู่ง่าย
อันนี้กินง่ายอยู่ง่าย จริงๆเลย
จริง เลี้ยงเลย
ครับผม
ช่วงนี้ ถ้ามีเงินมีตังอ่ะซื้อไว้เก็บไว้เก็บไว้เลย
ครับผม
ผมที่จะอยากเลี้ยงนะ
ครับผม
อย่าไปไอ้ช่วงโอ้เพลงแล้ววิ่งไปซื้อโอ้เพลงเพลงกู้ธกสมา แล้ววัวมันลด อย่างนี้แหละโอ้ตายเลยไอ้ช่วงนี้แหละดีแล้ว
ครับผม
ถ้าคนอยากเลี้ยงนะ
ถ้าอยากเลี้ยงจริงๆเนาะ
เลี้ยงจริงๆมาซื้อช่วงนี้แหละ
ให้ ครับผม
นะ
ไม่ใช่แพงกระโดดใส่เนาะ
นะแพงก็โดดใส่กระโดดใส่เหมือนแต่ก่อนโอ้ ผมเคยซื้อเหมือนกัน ซื้อไอ้แพงๆอ่ะ
คุณตาสูงสุดซื้อราคาเท่าไหร่
ซื้อที่กาฬสินธุ์จากกาฬสินธุ์ไปซื้อมาเลย ตัวละสี่หมื่นตัวนั้นอ่ะ
ครับผม
ตัวละสี่หมื่นซื้อมาสองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
อ๋อ
มาแปดหมื่น
ทำไมถึงกล้าซื้อขนาดนั้นคุณตา
ก็มีคนเขาว่า ไอ้นี่มันไม่มีตังค์ซื้อหรอกแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ
เลย อะไรวะ
มีคำดูถูก
มีคำดูถูกเยอะ
ครับผม
เลยเออซื้อให้มันดูก่อน
ครับผม แล้วรู้สึกผิดหวังไหมหรือว่าไง
<laughs> ไม่มีการผิดหวัง
เพราะว่า
มาขายได้ตัวละห้าหมื่น
กำไร
กำไรหมื่น
อืม
สองหมื่นว่าพ่อไม่ไหวแล้วไม่ต้องปลูกแล้วเด้อ
อ๋อ
เคยแกบอกว่าให้หยุดก็นี่ก็เลยนี่
ทำนิดหน่อย
ทำนิดหน่อย
<laughs> ครับผม
ปลูกถั่ว
ครับผม แต่ว่าตั้งแต่ทำแบบนี้มาเลี้ยงวัวง่าย
นั่นแหละ เรื่องวัวง่าย
การจัดการง่ายเนาะ
ก็การจัดการง่ายสบายแล้ว
ครับผม
ทุกวันนี้
ครับผม คุณตาครับ เห็นว่าคุณตาเริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวไทยบ้านใช่ไหม
ครับ
ครับ
เลี้ยงวัวไทยบ้าน
ทำไมถึงเอาวัวไทยบ้านมาเลี้ยงเริ่มต้น
แต่ก่อนมันไม่ค่อยมีนั่นหรอกไปซื้อจากนู่นบ้านธนงชัยนะ
วัวไทยบ้านนี่นะ
ไทยบ้านอะ ไปก็ไป บ้านพี่น้องก็บอกว่า เห็นเขาว่าเขาขาย สามตัวเจ็ดพัน
อืม
บาทนะ สามตัวเจ็ดพันจูงมาจากนู่นมือเลย
ครับผม
เขามาให้แปดพันบ้านราม
ขายไหม
<laughs> ไม่ขายก็เลย จูงมาถึงบ้านนี่ได้ลูกได้หลานนี่
เริ่มต้นจากวัวไทยบ้าน
จากวัวไทยบ้าน
เท่าที่เลี้ยงนี่ มันมีข้อดีอะไรบ้าง
เท่าที่เลี้ยง กูดีไทยบ้านก็ดีอะไรก็ดีอ่ะทำให้ รักมัน เลี้ยงวัวต้องสนใจด้วย ให้มันกินอิ่ม
อืม ครับผม
ถ้ามันกินไม่อิ่มมันก็นอนไม่หลับเหมือนกับเราเนี่ย
ขณะจริงเหรอครับคุณตา
ยิ่งยิ่ง
ถ้าวัวกินไม่อิ่มอาการ
โอ
จะเป็น้ยังไง
มัน ไล่ชนกันนะนะ ทั้งข้อแบบไล่ชนกัน
อ๋อ ครับผม
ก็ข้อมันปล่อยเนาะ ปล่อยรวมกัน
พอกินอิ่มก็
พอกินอิ่มมันก็พากันนอนเหมือนอย่างทุกวันนี้
อ๋อ
โอ้อิ่ม
อันนี้ฟางปีนี้เลย
ฟางปีนี้เพิ่งอัดได้ อันนี้ได้หกสิบกว่าก้อน
ต้องการเท่าไหร่ครับคุณตาในปีนี้นี่
เอ้ไอ้นู่นที่นู่นมัน สี่ร้อยกว่าก้อน
อ๋อ
อันนี้ หกสิบไว้ให้ ถ้าไม่ได้ขายก็ให้มันกินอยู่นี่แหละ
ครับผม
อิ่มแล้วนี่ มันตึงแล้ว
อ๋อเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะวัวพ่อพันธุ์เนาะ
เลี้ยงง่ายโอ้พ่อพันธุ์เลี้ยงง่าย
คือถ้าเกิดว่าคุณตามีเวลาคุณตาไม่ขายเด็ดขาด ถ้ามีแรงดึงมันใช่ไหม
โอ้โอ้ เลยไปครั้งเดียวก็จบไปครั้งเดียวก็จบ
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้แหละ
โป้งเดียว
โป้งเดียวจบเลย
อ๋อ ยังไม่เคยซ่อมเลย
ยังไม่เคยซ่อมเลย
เพิ่งทับได้สิบแม่เนาะ
สิบแม่
ลูก kf 31
เค เอฟ สามหนึ่ง
รับประกันแม่น
รับการแม่นเลย
อืมเป็นงานเลย
เป็นงาน
ครับผม
แทงตรง
สาเหตุที่ขายก็เพราะว่าไม่มีรถเนาะ
ไม่มีรถไม่มี เกแล้วเนาะจูงไป กว่าจะถึงนู่นบ้านใหญ่อย่างนู้นนะ
ครับผมให้คนที่พร้อมไปเลี้ยงดีกว่าเนาะคุณตาเนาะ
นั่นให้พี่พร้อมไปเลี้ยง
เอาไปทำพ่อพันธุ์เนาะ สวยนะคุณตาเนาะ
ถ้า สวย
ตอนเด็กมีคนมาให้ราคาสูงไหม
ยังไม่ว่าขายเลยตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ยังไม่เคยว่าขาย
เพิ่ง เพิ่งขาย
เพิ่งกำลังรักกำลังหลง
กำลังรัก
<laughs> ครับผม
นั่นแหละ
แต่ครับช่วงนี้วัวราคาถูกท้อใจไหม
โอ้วัวคาถูก มากเลย แต่มันก็ไอ้ไหนอ้วนมันก็ดูไปแล้วเหมือนตลาดนัดอ่ะอันไหนอ้วนมันก็ แพง นะ
มีราคาใช่ไหม
มีราคานะ
อืม
อันไหนผอมมันก็เหมือนกันเนาะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าอ้วนยังไงก็มีราคา
มีราคาหน่อยหนึ่ง กว่าผอมๆนะ
ครับผม
แต่ตัวเมียตัวเมียตัวตัวเมียนี่แหละผอมมากเลยอ้วนเนี่ยราคาลงมากเลยตัวเมีย
ไม่ต้องเน้น มากกว่าตัวผู้อีกนะอ๋อ
<laughs> มากกว่าตัวผู้
ครับผมคุณตาครับแล้ว
คือ
ที่เขาบอกว่าวัวอ้วนไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์ไหนก็ได้ให้แต่อ้วนใช่ไหม
แต่แต่ให้แต่อ้วน
อ๋อ
ขายได้
ครับผม
ราคาก็ได้ เหมือนกับเล่ อ้วนอ้วนก็โอ้ขายได้ดี
ราคาดีเลย
ราคาดีหน่อย
ครับผม
มันไม่ลงจาก ถ้าผมก็มีแต่หมื่นกว่าถ้าอ้วนมันก็สองหมื่นกว่าเหมือนกัน
อืม ครับ ครับผมคือตอนนี้
มันก็พอขายอะเนาะ
ครับผม คือตอนนี้ตาเปลี่ยนจากบราหมัน มาเป็นชาเล่หมดแล้ว
ชาลีหมดแล้วหรือ
สายเนื้อดีกว่าใช่ไหม
เนื้อดี
<laughs> ครับผม
เหมือนกัน ถ้าให้กินอ้วนมันก็เหมือน แต่อันนี้มันเบากว่าถ้าชั่งกิโลนะ
ตัวไหน
ตัว
บราหมันนะ
รามันนะ
อ๋อ
มันเบากว่า
ครับผมแต่ถ้าเป็น
เล่มัน กินถ้ากินหัวอาหารเล่มัน ขึ้นไปเป็นกิโล รามัน อ้วนแค่ไหนก็ ไม่หนักเท่ากับเล่
ชาเล่อ๋อ
เล่มันตัน
ครับผม
อันนี้มันเนื้อมันพรุพรุ
อ๋ออย่างนั้นอีก
นั่นแหละ
ครับผม
จริง เคยเคยไปชั่งแล้วชั่งดู
ตั้งแต่
ชั่งดูหมดแล้ว
ช่างเทียบกันเลย
เทียบกันเลย
อ๋อ
โอ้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  โอ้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 
เฮ้ยมาแล้วผู้ชมครับ <laughs> มาแล้ว ครับมาแล้ว โอ้ เดินมาแล้วครับผู้ชม คุณตาเคาะเมื่อกี้นะครับ
เว้ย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  ไหน
อืมมาแล้วครับคุณตาเดินมาแล้ว
เว้ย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 มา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  เข้าโคกเลย
อืม เดินมาแล้วครับผู้ชม โอ้ตัวที่สองอยู่ฝั่งนู้นครับ
เว้ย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 มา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  มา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 
นั่น
มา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 เร็ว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 
อ๋อคุณตาเคาะอย่างนี้เลยเหรอ
เร็ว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 
มาแล้วครับผู้ชมครับ
เร็ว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 
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือล่อได้ง่ายเลยคุณตา
เร็ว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 ไหน ไปไหนหมด ยังไม่เข้ามาบ้าง เร็ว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 มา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 
ท้ายนะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ถ้าคนเลี้ยงวัวเนาะ วัวกำลังลงเนาะ ซื้อมาซื้อมาเก็บไว้ ซื้อแม่พันธุ์มาเก็บไว้ ตัวละหมื่นกว่าแม่ลูกตัวละหมื่นกว่าแม่ลูกนี่ซื้อมาสักหกลูกหกแม่
ครับผม
มันก็ พอแล้วแค่นั้นอ่ะ วัวกระโดนก็ช่าง
ครับผม
แล้วค่อยมาใส่เอา
ครับผม
ใส่รามันแบบไหนก็ได้
ครับผม
นั่นแหละ
ค่อยพัฒนาเอาเนาะ
ก็พัฒนาเอาไปเรื่อยเหมือนแต่ผมแต่ก่อนผมซื้อวัวกระโดนแต่ก่อน
ครับผม
ไปมาไปมาผมก็ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มัน
มันก็ใหญ่ขึ้น
หมดแหละใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหมดแล้ว
ครับผม
นั่นแหละ
โอเคครับ
ครับ